การพูด อ๋อ ก็เป็นวาจาที่ พระองค์บอกว่า เป็นวาจาไม่มีโทษวิญญูชนไม่ติเตียน นะ กล่าวกล่าวแล้วควรแก่การกาละนะรู้จักกาละที่สมควร ควรแก่การตามเป็นจริงนะคือตามสัจจริง กล่าวอย่างอ่อนหวานกล่าวด้วยประโยชน์กล่าวด้วยเมตตา นี่คือ คำพูดที่ประกอบด้วยองค์ห้า ซึ่งถ้าใครเนี่ย ทำคำพูดของตัวเองให้อยู่ในกรอบห้าประการเนี่ยจะเป็นคำพูดที่ วิญญูชนผู้รู้ใดๆเนี่ยจะติเตียนไม่ได้ นะเพราะนั้นเราก็ลองฝึกดูว่า จะพูดยังไงให้ควรแก่การนะพูดตามเป็นจริง พูดอ่อนหวานพูดประกอบด้วยประโยชน์พูดด้วยเมตตาอย่างนี้นะ ดูลักษณะการพูดของ พระศาสดา พระองค์จะพูดแต่เรื่องจริงเรื่องแท้และประกอบด้วยประโยชน์ นั้นพระองค์บอกวาจาใดไม่จริงไม่แท้ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์เนี่ย นะ ไม่เป็นที่รักที่พึงใจผู้อื่นผู้เจ้าไม่กล่าว นะ จริงแท้ แต่ไม่มีประโยชน์ นะ ไม่เป็นที่พอใจของผู้อื่นก็ไม่พูดเหมือนกัน ถึงแม้จะเป็นเรื่องจริงเรื่องแท้นะแต่ถ้าไม่มีประโยชน์และคนฟังก็ไม่ได้พอใจ ก็จะไม่พูด เรื่องจริงเรื่องแท้ประกอบด้วยประโยชน์ แต่คนไม่พอใจที่จะฟัง นะ พระองค์บอกว่า พระองค์จะเลือกกาละเพื่อกล่าววาจานั้น จะพยายามหาจังหวะที่จะกล่าววาจานั้น นะเพราะมันเป็นเรื่องจริงเรื่องแท้และมีประโยชน์ นะ นั้นบางทีโยมจะ ไปแนะนำธรรมะ ให้กับ ผู้ใหญ่ นะให้กับพ่อแม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงเรื่องแท้แล้วก็มีประโยชน์ด้วย ทำยังไงบางทีพ่อแม่ไม่ชอบไม่อยากฟัง นะ ก็ต้องหาจังหวะหากาละดูนะอืม เรื่องไม่จริงไม่แท้ไม่ประกอบด้วยประโยชน์แต่เป็นที่รักที่พึงใจผู้อื่น ไม่จริงไม่แท้ไม่มีประโยชน์ด้วย แต่ถ้าคนฟังฟังแล้วพอใจ เช่นอะไรเช่นบางทีเรื่องของคำพูดเพ้อเจ้อ สนุกสนานเฮฮานะไร้สาระ คนฟังพอใจแต่ไม่ใช่เรื่องจริงไม่ใช่เรื่องแท้และไม่มีประโยชน์ ผู้เจ้าจะไม่พูดหลุดจากปาก นะ เรื่องจริงเรื่องแท้ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ นะ อันจริงอันแท้แต่ไม่มีประโยชน์เป็นเรื่องจริงนะ เรื่องแท้ ไม่มีประโยชน์ แต่คนฟังพอใจ ก็ไม่พูดอีกเหมือนกัน เพราะมันไม่มีประโยชน์ นั้นจะมีหลายเรื่องที่ พระศาสดาบอกมันเป็นเรื่องจริงที่ผู้เจ้าเนี่ยรู้อีกเยอะแยะมากมายเลย แต่มันไม่มีประโยชน์ต่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพานผู้เจ้าจะหยุดพูดไม่พูด เรื่องเหล่านั้น นั้นถ้าผู้เจ้าพูดมา เรื่องจริงเรื่องแท้ที่ไม่มีประโยชน์ แล้วพวกเราชอบ เช่นที่สุดของโลกเป็นยังไงนะจักรวาลเป็นยังไงรายละเอียดโอ้บอกเยอะแยะเลย หนึ่งเล่มใหญ่ โยมก็ไปนั่งอ่านเรื่องจริงเรื่องแท้ที่มันไม่มีประโยชน์ตกเย็นตาย นะอ้าวเกิดมาฟรีเลย นะ อดรู้อริยสัจสี่ตายเปล่าใช่ไหม นั้นพระเจ้าจะกันไว้เลย อะไรที่ไม่เกี่ยวกับ ประโยชน์ต่อมรรคผลนิพพานเนี่ยไม่พูดไว้เลย นะ เราจะได้ไม่หลงไปนั่งอ่านไง ใช่ไหม หรือมานั่งฟังคำของศาสดาที่จริงแท้แต่ไม่มีประโยชน์เลย นะเพราะนั้นพระเจ้าจะ คัดสรรคำพูดเนี่ยละเอียดมาก วาจาใดอันจริงอันแท้ประกอบด้วยประโยชน์ จริงแท้ มีประโยชน์ เป็นที่รักที่พึงใจของผู้อื่นด้วย จริงแท้นะมีประโยชน์ด้วยนะ คนฟังพอใจด้วยนะ พระองค์บอกพระองค์จะเลือกกาละเพื่อกล่าววาจานั้นไม่ได้กล่าวเลยนะ พยายามเลือกกาละอีกเหมือนกัน อืม เพราะบางที อ่าคนนี้ชอบคนอื่นไม่ชอบมีนะ หรือว่าเอ๊ะถ้ารออีกนิดนึงจะมีคนอีกห้าร้อยมาฟังพูดทีเดียวเกิดประโยชน์เยอะแยะ นะ รอจังหวะดีกว่านะอืม มันก็ มีความละเอียด ในการพูดมากนะของพระศาสดาจะพิจารณาอย่างรอบคอบ และดูที่พระองค์ จะต้องพูดให้คำของพระองค์เนี่ยไม่มีการขัดแย้งกัน และคำพูดจะต้องเป็นอากาลิโก และคำพูดจะต้องไม่พลาดโดยกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูด โยมดูซิว่าผู้เจ้าจะพูดครั้งหนึ่งเนี่ยผู้เจ้าพิจารณากี่เงื่อนไข นะโอ้โหเยอะมากนะ นั่นนี่คือระดับสัพพัญญู และเราสาวกก็ก็แก๊กแก๊กนี้เนี่ยนะ พิจารณาครบเงื่อนไขตามนี้หรือเปล่า หมดสิทธิ์เลยนะ อ่าเป็นไปไม่ได้เลยที่ว่า อ่าสาวกจะพูดอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยนะ มันจะได้ครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์อย่างพระศาสดานะพุทธเจ้าจึงบอกว่า ให้ฟังแต่คำตถาคต นะอย่าไปฟัง สาวกภาสิทธินะสาวกภาสิตา การบัญญัติใหม่ของสาวกนะให้ฟังตถาคตภาสิตานะ เพราะหน้าที่ตถาคตคือผู้บัญญัติ หน้าที่สาวกคือผู้ฟังคำบัญญัติไม่ใช่ผู้บัญญัตินะสาวกหมายถึงผู้ฟังคำที่ศาสดาเขาบัญญัติ นะ นั้นให้รู้หน้าที่ของเราเราคือสาวกคือฟังคำสอน ปฏิบัติให้ดีเดินตามให้ตรง นะ ถึงที่หมายให้ได้นั่นคือพอแล้ว นะ นั้นเราไม่ได้สร้างบารมีมาเป็น อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็ <coughs> แค่ฟังคำบัญญัติแล้วก็ เดินตามให้ดี แค่ฟังคำบัญญัติเนี่ยไปนั่งอ่านยังบ่นยากเลย ใช่ไหม อืมเราจะบัญญัติเองใช่ไหมอ่าแค่อ่านตามนะ ยังบอกโอ้อ่านไม่รู้เรื่องยากนะเนี่ยอืมยังต้องพยายามบอกว่าเอ้ยง่ายๆก็มีอ่านเท่าที่ที่รู้เรื่องไปก่อนอย่างเงี้ยนะ อืม